ค่ะ moddaeng Channel นะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องดอกคูน หรือเราเรียกว่าต้นราชพฤกษ์ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะทุกคน ดอกคูนนะคะ หรือเรียกว่าราชพฤกษ์ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Golden Shower ถ้าชื่อทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า Cassia fistula เป็นไม้ดอกตระกูล Fabaceae เป็นพืชพื้นเมืองของเอเชียใต้ ตั้งแต่ทางตอนใต้ของปากีสถาน ไปจนถึงอินเดีย ศรีลังกา พม่า และไทย ราชพฤกษ์เป็นดอกไม้และต้นไม้ประจำชาติของประเทศไทยนะคะ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับในพื้นที่เขตร้อน และกึ่งเขตร้อน เจริญเติบโตได้ดีที่สุดในที่โล่งแจ้งค่ะ สามารถปลูกได้ทั้งดินร่วนซุย ดินร่วนปนทราย ดินร่วนเหนียว ทนต่อความแห้งแล้งและดินเค็มได้ดี แต่ไม่ทนในอากาศหนาวจัด ซึ่งอาจติดเชื้อราหรือโรคใบจุดได้ค่ะ ลักษณะราชพฤกษ์เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง มีความสูง สิบถึงยี่สิบ เมตร ดอกขึ้นเป็นช่อยาว ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร แต่ละดอกมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่ถึงเจ็ด เซนติเมตร มีกลีบดอกสีเหลืองขนาดเท่ากัน ห้ากลีบนะคะ ผลยาว สามสิบถึงหกสิบสอง เซนติเมตร และกว้าง หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า เซนติเมตร มีกลิ่นฉุนและมีเมล็ดที่เป็นพิษเป็นจำนวนมาก นี้ทดลองหักให้ดูนะคะ ข้างในจะเป็นเมล็ดสีดำ แล้วก็มีน้ำเหนียวๆสีน้ำตาลไหลออกมาด้วยค่ะ ชื่อของราชพฤกษ์จะเรียกแตกต่างแต่ละท้องถิ่น แต่ส่วนใหญ่จะเรียกว่าคูนนะคะ แต่มักจะเขียนผิดว่าคออูนอนเนนั่นเขียนผิดนะคะ เรียกแตกต่างกันนะคะ ถ้าภาคเหนือจะเรียกว่าลมแล้ง ถ้าภาคใต้เรียกว่าราชพฤกษ์หลักเกลือหรือว่าหลักเค็ม ถ้าชาวกะเหรี่ยงและในกาญจนบุรีจะเรียกว่ากุเพยะนะคะ การปลูกและการดูแลรักษา ต้นราชพฤกษ์จะเจริญเติบโตช้าในระยะ หนึ่งถึงสาม ปีแรก หลังจากนั้นจะเจริญเติบโตเร็วขึ้น เปลือกจะเป็นสีน้ำตาลเรียบนะคะ มีรากแก้วยาวสีเหลืองและมีรากแขนงเป็นจำนวนมาก เมื่อต้นราชพฤกษ์มีอายุ สี่ถึงห้า ปี จึงออกดอกและเมล็ด และเจริญเติบโตต่อไปค่ะ สรรพคุณส่วนต่างๆของต้นราชพฤกษ์มีประโยชน์ดังนี้นะคะ ถ้าเป็นฝักแก่เนื้อมีสีน้ำตาลดำและชื้นตลอดเวลา มีรสหวาน สามารถใช้เป็นยาระบายได้ ฝักมาต้มกับน้ำและเติมเกลือเล็กน้อย ดื่มก่อนนอนหรือก่อนอาหาร ได้นะคะ ฝักแก่ยังมีสารที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทของแมลง เมื่อนำฝักมาบดผสมน้ำแช่ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม วัน สารละลายที่กรองได้สามารถฉีดพ่นกำจัดแมลงและหนอนในแปลงผักได้ด้วยนะคะ ฝักแก่ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการหุงต้มด้วยเตาเศรษฐกิจ เนื้อของฝักแก่ใช้แทนกากน้ำตาลในการทำหัวเชื้อจุลินทรีย์ได้ด้วยค่ะ คราวนี้สรรพคุณฝักอ่อนนะคะ สามารถใช้ขับเสมหะได้ค่ะ สรรพคุณของใบนะคะ สามารถนำมาใช้ในการฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยค่ะ สรรพคุณดอก ดอกช่วยแก้แผลเรื้อรัง ใช้เป็นยาถ่ายยาระบาย ช่วยหล่อลื่นลำไส้ รักษาโรคที่เกี่ยวกับกระเพาะอาหาร นอกจากนั้นนะคะ ราชพฤกษ์ยังเป็นพืชที่มีฤทธิ์ทางอะลิโลพาธี สารสกัดจากฝักด้วยเอทานอลสามารถยับยั้งการเจริญของคะน้าได้ด้วยค่ะ ความเชื่อนะคะ ต้นราชพฤกษ์เป็นต้นไม้มงคล นิยมใช้ประกอบพิธีที่สำคัญเช่น พิธีเสาไม้ หลักเมือง เป็นส่วนประกอบในการทำคทาจอมพล และยอดธงชัยเฉลิมพลของกองทหาร ทำพิธีปลูกบ้าน คนไทยในสมัยโบราณเชื่อว่าควรปลูกต้นราชพฤกษ์ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เพื่อให้ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านเรือนมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นทวีคูณ ซึ่งความเป็นจริง คือทิศดังกล่าวจะได้รับแดดจัดตลอดช่วงบ่าย ความเชื่อของคนไทยในสมัยโบราณเชื่อว่าบ้านใดปลูกต้นราชพฤกษ์ไว้ประจำบ้านจะช่วยให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ต้นราชพฤกษ์เป็นต้นไม้ที่มีคุณค่าสูงและเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทย ใบของต้นราชพฤกษ์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะในพิธีทางไสยศาสตร์ได้นำใบทำน้ำพุทธมนต์สะเดาะเคราะห์ได้ผลดีดังนั้นจึงถือว่าต้นราชพฤกษ์เป็นไม้มงคลนามค่ะ อ่าคราวนี้จะมารีวิวดอกคูนให้ดูนะคะ ดอกจะเป็นช่อยาว ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรค่ะ มีกลีบดอกสีเหลืองขนาดเท่ากันนะคะ ห้า กลีบค่ะ มีความสูงนะคะ สิบถึงยี่สิบ เมตรค่ะ อันนี้เป็นลักษณะลำต้นของเขานะคะ ต้นดอกคูนค่ะ ผลยาว สามสิบถึงหกสิบสอง เซนติเมตร กว้าง หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ค่ะ หลังจากที่ทุกท่านดูคลิปไป หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ ค่ะ moddaeng Channel ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยค่ะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ